เร็วเข้ามาก็ไกล
สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องพี่นัท Channel นะจ๊ะอันนี้เรามากับพระอาทิตย์ <laughs> เราจะมาบ้านใคร
รถสีแดงรถใครรถพี่อดิศรบ่
อดิศรมาแต่เช้าเลย
นี่
โอ้มาแต่เศร้าแท้
เออนะอ๋อนะ
นี่ ดินตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นดินหลวงไหม
ไม่เออไม่ใช่แม่ไม่ใช่แม่
โอ้
ดินมีโฉนด
ก็เป็นอย่างนั้น
มาแต่เศร้าเลยเหรอ
อันเนี้ยที่เขาหมดเลยนะที่หนูนาเลย
บ่
นี่นะที่ทุกท่าน
โอ้โห
เราพามาบ้านใครนะเจอพระอาทิตย์ด้วย
ใส่ข้าวก็
<laughs> มาแต่เช้าแท้เบียร์
อ่า
มาก็มาแล้วเขาก็มา
<laughs> มาแต่เช้ากว่าเราอีกนะ
อืม เราก็แค่มาแวะ
เรามาแวะนี่นะมาถึงต้นไม้โตมาสี่ต้นเอ๊ะกี่ต้นวะเบียร์สามบอก
เพราะว่าแม่อยาก
หนึ่งสองสาม
สอง สามสาม
อันใหญ่นี่บอก
ใช่ นี่เอารถมาใส่
พูดตามเออโอ้โห
โอ้
เออเพิ่งปลูกไหม
สงสัย นะ
เพิ่งปลูก
บอแม่เขาเอาเอาซื้อไม้ล้อมมาใส่
อืม
ซื้อไม้ล้อมมาใส่ต้นไม้อย่าเพิ่งลงเด้อฝุ่นเด้อพี่นกอย่าเพิ่งเด้อ
อย่าเพิ่งลงเดี๋ยว
ฝุ่นตลบเลยเด้อรอก่อน ฝุ่นเข้ารถ
โดนน้อง
บ้านเขาก็ใหญ่
ให้แม่ให้แม่เป็นแม่แม่ข้างหลังบ้านเป็น
บ้านเขาใหญ่ อ่ะ อันนี้เรือรับรองนะแม่
ว้าว
อ่ะพี่นกลงแม่ได้ลงฝั่งนู้นอ่ะพี่นาจะลงฝั่งนี้
เรียกว่า
เปิดตู้ให้แม่ด้วยเด้อ
ทำงานทำได้ไหมเนาะ นกทำไม่ได้เลยทำให้แม่เลย
สวัสดีครับเอ้ยไอ้สวัสดีครับก็มาแต่เศร้าเนี่ย
ฮะ
มาเห็ดหัวให้เรา
เออลมอะไรเหรอลมแห่งรักและคิดถึง
แม่พี่นกอยากแวะมาหาพี่พี่นาก่อน
พาพาแขกพาแขกมาด้วย
ต้อนรับ แฟมิลี่
สวัสดีทุกคนเลยนะครับ
สวัสดีครับอุ้ยมีแขกมาด้วย
ใช่ มีแขกมาด้วยปัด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 วิ่งวิ่งวิ่งโอ้รู้จักเขาปะเนี่ย
แม่บ่าวนก โอ้ ตอนนี้นะครับมีแขกมานะฮะ
ปัดมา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 โอ้มามา
มีบ่าวเบียร์พี่นัทนะครับพี่บ่าวนกนะ
โอ้ ยโอ้ยลูกขุนโอ้ ยคุกดิน
ทำไมวันนี้
ไอ้ไอ้ไอ้มาผู้เดียว
อ่าอ่านหนังสือสอบ
อ๋อ
แต่ตอนแรกนะไปอยู่
เออ
โอเค
ตอนแรกไปไป
เออแล้วเจ้าทำไมมาแต่เช้าเนี่ยรีสอร์ท
ค่อยจะมาทำรั้วให้เรา
อ๋อ
ฮะ
ทำรั้ว
หัว
ทำรั้วอะไร
นี่ไงรั้วต้นไม้เนี่ย
ก่อนค่ะ
เนี่ยหน้าบ้านเนี่ย
คือ
โอ้ยแม่ดูข้างล่างก่อนว่า
ทำไมต้องทำล่ะ
มันมีคนเหยียบ เหยียบดอกไม้แก
อ๋อ
ตามสบายนะคะ
บ่อย จะทำรั้วกันไว้สวัสดีครับพี่บ่าวนก
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวจะไปตัด
นานี่ต้นเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจะไปตัดไม้นะฮะไปตัดไม้ไผ่
เจ้าเป็นเจ้าเป็นเป็นแจ็คเหรอเจ้าเสกต้นถั่วขึ้นมาได้เนี่ย
ไม้ยูคา
เป็นอะไรนะ
เป็นแจ็ค
เสกซะที่ไหนกว่าจะหามาได้ไม่ใช่ง่ายๆนะ
ต้นนี้ต้นอะไรเนี่ย
โอ้ยให้เพิ่นหาให้เกือบ
ฮะ
เกือบหลายอาทิตย์เลย
อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
ต้นมังมีค่ะ
อันนู้นล่ะ
ไหนอันนั้นต้นพยอม
นู่น เอออันนู้นล่ะ
อันโน้นต้นเอ่อเอ่อว่า
อ๋ออันนู้นมันเหมาะมันเหมาะสำหรับค่อยเลยต้นนู้นอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อ้วนเตี้ยตั้น
เหมือนกันเลยใช่ไหม
ใช่เหมือนค่อยเลย วันนี้เจ้าจะไปบ่เนี่ยวันเนี้ย
อ๋อ ไปสิ
โอเค
ไปสิ แต่จริงๆน้องแพลนว่าจะเข้าเมืองอยู่แล้ว
อ๋อ ไปด้วยกันไหมล่ะ
เดี๋ยวน้องขับรถไปด้วยเพราะน้องจะเอารถไปล้าง
อ๋อ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นัท
พี่นกพี่นก
ฮะ จ้ะ
ร่มอะไรหอบเจ้ามาแต่เช้า
ขอรูปขอรูปหล่อๆหน่อย
เออ
แล้วจะไปไหนกัน
ขอรูปหล่อๆหน่อยนะ
อ๋อ เจ้าเจ้าหอบมาค่อยก็มาด้วยแหละลม
ค่อยมาเห็ดเวียก
อ๋อ
แล้วตอนเย็นอ่ะเขาจะไปงานเจ้า
อ่ะหนึ่งสองสาม
อ๋อ ค่อยแต่งตัวไปไงจ้าบ้าวันเนี้ย
นั่นแหละแต่งตัวสวยผิดปกตินี่ไง
ฮะบอพี่นกจะไปออกรถ
เอาปกติก็สวยป่ะ
อ๋อปกติค่อยบ่สวยบ่
โอ้ปกติ ปกติตอนเช้าแกจะไม่ใช่สภาพแบบนี้แกจะแกจะเป็นแบบว่าใจเพิงประมาณนี้
ปกติก็สวย
เออ
<laughs> ใช่
ให้ค่อยสวยมั้งเถอะปีใหม่แล้วเนาะ
ไอ้
นะอย่าลืมปิดไฟหน้าบ้าน
แซวเล่นนะแซวเล่น
ข้างล่าง
เออ
นี่นะครับก็
ข้างล่างโอ้ยนะ
เดี๋ยวเราจะไปเอาไม้ยูคานะ
เจ้าขายตู้หรือเจ้าอีหยังของเจ้าเนี่ยค่อยเพิ่งเห็นเนี่ย
ต้น สวนข้างบ้านที่หนูนานู่นนะฮะไปเอามาทำเป็นเหลานะครับแล้วก็
ฮะ ฮะ
ไปเหมามา
ในส่วนของราวจะเป็นไม้
ให้เอื้อยสักตู้ได้ปะ
ไปเหมามา แม่แม่เชิญด้านบนเลยค่ะแม่มามามาชมบรรยากาศข้างบน
อืม พาดเฟอร์นิเจอร์
เดี๋ยวค่อยชมข้างล่าง
บ้านนี้ขายร่ม
ค่ะแม่ชมบ้านก่อนนะคะ
นี่อันนี้กับแม่แล้วแม่นี่
ฮะ
แม่กระซิบถามนี่อันนี้ใช่ไหมเนี่ยที่กำลังสร้างนี่
อืม ใช่หมด
ใช่ค่ะแม่ แต่ว่ามันจะนี่หน่อยนะคะแม่
อ๋อกระเบื้องปูแล้ว
มันมันจะรกนิดนึงเด้อ
เบียร์เบียร์เบียร์มาดูอะไรนี่เร็ว
เมื่อไหร่
แมว
โอ้โหสวยเนาะหนู
เดี๋ยวค่อยลงมาดูแมว
ฮะ
แม่เพิ่งมา
อ่าแม่พี่นก
เพิ่งมานะ
อืม
แม่เพิ่งมา
เป็นไงแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะเปิดในบ้านให้แม่ดู
โอ้
อืม
นะ
ขออนุญาตเจ้าของบ้านขึ้นบ้านเด้อ
โอ้ยเชิญค่ะยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ
โอ้ย โอ้ย อืม ปาด
นะ ตอนเราสู่รายการ
ฮะ
สู่รายการอะไร
รายการ
รายการอย่าง
เอ้ยต้นอย่าง
โอ้เขาล็อกประตู
ต้นมั่งมี
เขาล็อกประตูบ้านไว้แล้ว
โอ้ยน้องน้องล็อกน้องกะว่ากำลังจะออกไปข้างนอกกำลังจะไปสกลนครนั่นแหละ
เออ เหรอ
พอดีเห็นรถมาพอดี
บอ
นี่
เกือบสวนทางกันเนาะ
เออ
เกือบสวนทางกันแหม
นี่นะหนูนาเขาจะไปสกลนคร
เออ เจ้าจะไปไหน
ฮะน้องจะไปล้างรถแล้วก็จะไปหาซื้อของขวัญ
หมูเอื้อยเอื้อย เอื้อยแล้วแล้วเสียกะ
เหรอ
แล้วไปซื้อของใช้
ไปน้ำน่ะ
ฮะ
แล้วสิกะไปน้ำเอื้อย
ถุงขยะอะไรก็หมด
เนี่ยรีบมาแล้วกะไปน้ำเอื้อย
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่สวัสดีงามๆ
ดีค่ะ
<laughs> บอ
พี่นกสวัสดีพี่เบียร์สวัสดี
เดี๋ยวเอื้อย
บอเดี๋ยวกัน เดี๋ยวกันค่อย
นี่นี่
ฮะ
พูดก่อน เจ้าจะไปร้านญี่ปุ่นบอ
นี่
นี่
ไปสิ
นี่ไป
อ่า
พลาดไม่ได้
ด้วยกัน ไปด้วยกัน
เบียร์ เอื้อยไปก่อนเด้อ
ร้านนี้ไม่พลาดไม่ได้
ค่อยขอแยกทางกับเจ้า
อ่ะ เออข่อยหัวอยู่ข่อยหัวแล้วข่อยหัวแล้ว
มีบอก แยกทางกันนะ
ข่อยหัวแล้ว
เดี๋ยวมามาไปดูพี่นกซื้อรถก่อน
ข่อยหูอยู่
เดี๋ยวค่อยก็ไป
ไม่พี่รู้ว่าแม่พี่นกจะแวะไม่ได้ไง
เออ
พี่ก็นั่นแหละ
ไปเลย
เออ
<laughs> ไปเลยแม่เนาะ
ไปกับหนูนา
ฮะ
เออไปเลย
แม่ก็ไปสาม
เออ
บอ
ไปสอง
หนูจะไปดูพี่นกออกรถก่อนก็ขับตามกันไป
เออนั่นแหละ เออเออ
ใช่ใช่ป่ะเดี๋ยว
เออ
ใช่ใช่
พาแม่เข้าชมข้างในบ้าน
เออ
ไป
ก่อน
ไปดูบ้านก่อน
อืม
แม่มาทั้งทีเนาะ
เดี๋ยวพาแม่ชมใช่ใช่แม่ดู
บอแล้วขอแยกทางกันจ้า
เออเออไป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 
แยกทางเลยเพราะวันนี้แล้ว
โอ้ย
แม่ไล่แยกทางเลยใช่ไหม
ไล่แยกทางเลย
เพราะว่ามีคิวแล้ว
บอ
อ๋อแม่แม่จะรีบกลับบ้าน
พี่พี่อดิศรมีของขวัญยังครับ
เออของขวัญมีแล้วครับเมื่อวาน
เขาไปซื้อโรบินสันมา
เมื่อวานไปโรบินสันมา
โอ้โห
เฮ้ยทำไมไม่เจอค่อยล่ะ
เออมาเจอกันไหม
ค่อยเพิ่งไปตอนที่ทักหาเจ้าที่เจ้ากลับเข้าบ้านแล้ว
บอ อ๋อ
ค่อยกำลังขับรถอยู่ที่ทักหาเจ้านะ
นาไอ้ต้นนี้มันใบเยอะไหม
ฮะ
นี่
ต้นนี้เหรอมั่งมีเหรอคะเยอะเยอะมากถึงได้
เออ
มั่งมีป่ะ
เอามานี่แหละ
เหรอ
มั่งมี
มั่งมี
ต้นสะมังบ้านเฮ้านี่แหละเบียร์
เออ ต้นอะไรนะ
เย่บอกเก่งเลยต้นใหม่เลย
ต้นสมั่ง
ต้นสะมัง
อืม
เอ้า
ต้นจะมั่ง
ถ้าความคิดพี่นัทนะเบียร์ น่าจะปลูกมุมนี้เนาะ
หมอแล้วแต่เจ้าของบ้าน
เออแม่นเนาะ
น่ะ
วันนี้วันนี้จะพา
มันได้ร่มไง
จะจะพา
ล้มเขาแบบกะยามบายแล้วนี่เอ้ย
มันมันมันแล้วแต่เด้พี่พี่นัทมันขึ้นอยู่กับหน้าหนาวหน้าร้อน
บอ
ใช่
อ๋อ
ร่มมันจะมัน
อันนี้น่ะตอนบ่ายเลยพี่อันนี้น่ะเต็มเต็มเลยนี่
อ๋อ อ๋อ เต็มเต็มเลยบ่
ใช่ค่ะ
ตอนบ่ายเลยนี่เต็มเต็มเลย
มันมันขึ้นอยู่กับช่วงบ่ายแล้วก็หน้าหนาวหน้าร้อนด้วยนะแต่ละที่
เหรอ
อืม
มันไม่เหมือนกัน
และวันนี้ช่างหยุดงาน
โอ้ยข่อยละปวดหัวน้ำสังเด้
ปีใหม่เนาะ
เป็นยังไงอ่ะ
ปีใหม่ปีใหม่
ฮะ
ปีใหม่
ปีใหม่เขาก็อยู่
บ่แล้วจะเคลียร์บ่แล้วบ่ทัวร์
บ๊อบเป็นเนี่ยแหละ เดี๋ยวเขาก็หยุดบ้างสิปีมงปีใหม่เนอะ
โอ้ยพี่นัท
ฮะ
ไม่ปีใหม่ก็หยุดอะไรลูกสาว
อ้าว
ทำไมอ่ะลูก
หลังๆนี่บนรถข้างล่างกันเนาะข้างหลัง
มา
ฮะ
กันเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้นอนไฮโซนอนข้างบนอ่ะเปิดสักทีเถอะบ้านเนี่ยจะแปดนาทีแล้ว
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องหากุญแจ
โอ้ย
มาแล้วก็เตรียมพ่อเตรียมพ่อจะออกไปเลยไง
เดี๋ยว
ฮะ
ไม่ใช่เมื่อกี้เตรียมจะออกไปแล้วก็ปิดประตูเสร็จปุ๊บแล้วหา
เนาะ
หา
ไปเร็วหนุนหนุน
กุญแจบ่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อข้าวเดี๋ยว
มันจะเข้ามันจะเข้าบ้านแล้วมันจะเข้าบ้านแล้ว
หนุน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  หนุน เอ้ย
หนูงงกับตัวเองอย่างเงี้ย
อย่าบอกนะมันไปด้วยเนี่ย
เอาไปด้วยค่ะ
ลูกนะ
เดี๋ยวเอานางไปอาบน้ำ
ฮะ
อ๋อ
เอานางไปอาบน้ำ
โอ้
หนุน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 
ย
เอ้ยนอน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 
เอานางไปอาบน้ำเอารถไปอาบน้ำ
นี่ถ้าถ้าถ้าเขานอนนอนหงายท้องแสดงว่าเขาไว้ใจ
โอ้
อ๋อโอ้ยหาอยู่ตำรวจหนังน้ำชีวิตคน
เบียร์ ต้องต้องไปนานแน่เลยลูกไปอาบน้ำรถไปอาบน้ำค่อย
ไม่นานโอ้ยมาอาบไม่ถึง ยี่สิบนาทีแต่ขนขนเขานิดเดียวเอง ขนเขาไว้หลาย
หนูจะไปไหนหนูจะไปไหน
บอกค่อย ค่อยต้องกลับมาทำกับข้าวอีกเด้
ดูดูนะว่านางจะไปไหน
โอ้กับกับข้าวพี่ทำมา
ไปไหน
ดู
ย่างแค่ย่างแค่นั้น
นางอยู่น้องอยู่นานน้องอยู่นานน้องอยู่นานจริง
นาน นานเขาต้องไปทำเสริมสวยเขาอีก
น่ะ
อืม
นานนานนาน
มา มาค่ะแม่ลงนิดนึงนะแม่นะ
อืม
แล้วก็ไม่ลกหรอก่
นี
เออ
โอ้โห
เชิญค่ะแม่เชิญเชิญ นี่เข้ามาเป็นอ่ามิ่งขวัญให้กับบ้านหนูหน่อยค่ะแม่ อันนี้อันนี้เอ่อที่นอนลูกค่ะแม่
เออตัวนี้เนี่ย
โอ้ยังเย็นอยู่เลย
ใช่ค่ะ
โอ้
ที่นอนลูกสาว
เขาเปิดแอร์แล้วเนาะ
ที่นอนลูกสาว
น้าเปิดแอร์หรือเปล่าเนี่ย
อืมไม่ได้เปิดค่ะ
เบื่อแล้วเนาะ บอก
เปิด
มันเย็นอยู่เนาะ
โอ้มันยังเย็น
เดี๋ยว
จ้ะ
เย็นอยู่เลย
อากาศมันเย็น
มันเย็นอยู่เลย
เย็น
ไหน
มันเย็นค่ะ
ไหนดูห้องสาวโสดหน่อยดิ
อ่ะอ่ะอ่ะเข้าไปเข้าไป
มาดูสิ
อ๋อ
อ่ะครับ
ลูกสาวนอนนี่แม่นอนท่าน
เจ้า
ใช่ค่ะ
เจ้านอนเนี่ยเหราบอกกลางคืนเนี่ยอ๋อ
เมนค่ะเนี่ยที่นอนเขาเวลาละเมอนางก็จะยิ่งตลบตกที่นอน
เออนะ
<laughs> นางชอบละเมอแหมแม่
เออ แม่ก็เหมือนกัน
เออ
นางนอนละเมอ
สบายแท้นะ
โอ้โห
ไปไป
เวลานางละเมอนี่
เอา
ตลกมาก
โอ้เริ่มเต็มแล้วเบียร์ของเหมือนบ้านค่อยแล้ว
น้ำก็อยู่ซ้าย มือค่ะแม่
ฟองเลย
นี่นี่ขออนุญาตเด้อนาเด้อเบียร์มาดูอะไรนี่
ไปดู น้ำสบายค่ะไปพา
อะไรอ่ะ
นี่มาดูอะไรนี่
แม่ไปดูห้องน้ำ
ในตู้
นี่ห้องน้ำเขาอย่างฮารูฮาหลา ไฟเปิดใสแล้วแม่นี่ดู
เปิดเปิดไฟตรงนั้นนะคะ
นี่ แม่ดู
โอ้โห
เสื้อผ้าเตรียมซักก็จะรกนิดนึง
ไม่ต้องกลัวเลยเนาะ
ใช่ เห็นไหม
ไม่ไม่คิดว่าจะมีแขกนะคะก็เลยจะ
ไม่ต้องกลัวเลย
ใช่
ได้แบบว่า
เออ
เออ
โอ้โห แม่ก็ไม่มีเวลามาก็ไปดูบ้านหนูเนาะ
อ่าเราบุก
ไม่คิดว่า
โอ้
หนูนา
จะมีแขกก็เลยจะเลอะนิด
เออ
เอาล่ะไม่ต้อง
นึงนะคะ
เริ่มเริ่มจะเต็มแล้ว
เลอะหรอก
ไอ้กระดาษนี่เอาไว้ให้น้องฉี่ค่ะกับน้องอื้อน้องก็จะฉี่จะอื้อที่
เออ เออ โอ้ยมี
ดีนะไม่บนฉี่
กระดาษ
มารยาทแล้วเนี่ยเราเนาะ
ในบ้านเนาะ
ดีเนาะ
ไม่
อืม
ดีเนาะ
โอ้ยเริ่มเต็มแล้ว
แล้วแล้วไม่อื้อในบ้านนะแม่
เออ
คือเป็นอะไรที่แบบว่าเหนื่อยแบบแต่น้องจะอื้อประมาณตีห้า
อ่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สิบนาทีแล้วนะ
น้อง